กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ขอนำเสนอรถไถอิเซกินะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น TL 1700 นะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบ 17 แรงม้า 4 วินนะครับ เก่านอกนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทย ติดตั้งอุปกรณ์ดันหน้าให้นะครับ เนี่ยไฟดันเนี่ยเป็นของรถเกรดนะครับ ไอ้ลิ้นตรงเนี้ย คมกิ๊บเลยนะครับเนี่ย ระวังบาดมือด้วยนะครับ เก็บงานรั่วซึมให้แล้วก็ทำสีให้ใหม่นะครับ ก่อนด้านหน้าติดตั้งให้ใหม่นะครับ คอนโทรลใหม่ ยางสภาพยางดอกเยอะนะครับ แต่ว่าจะมีแตกลายงานะครับ ก็ใช้ได้อีกยาวๆอยู่นะครับ เนี่ยดอกเยอะแต่มันจะมีแตกลายงานะครับ เก็บตัวซึมให้แล้วนะครับ เปลี่ยนซีลข้างหน้าให้เรียบร้อย ตอนนี้เครื่องไม่ไอไม่ดันนะครับ เกียร์ปกติ ไฮดรอลิกดีนะครับ PTO หมุน ไปหาไปตัดหญ้าก็ไม่ผิดหวังคันนี้นะครับ อุปกรณ์จะมีแค่ด้านหน้าให้นะครับ ก็ไปหาใส่เอาครับ ช่วงนี้พ่อค้างบน้อย ค้าขายกำไรคันละนิดคันละหน่อยนะครับ ไม่รวยกับเขาสักทีหรอก เบาะใส่ให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม โฟวินใกล้ๆไฟหน้าติดไฟเลี้ยวติดนะครับ เดี๋ยวมาดูหน่อยพยายามรีวิวให้ละเอียดหน่อยนะครับ สำหรับคนที่อยู่ไกล มาชมไม่ได้ก็ต้องดูรีวิวนี่นะครับ ไฟหน้าติดทั้งสองนะครับ หลอดไฟหน้านี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ สายพานตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเก็บงานเยอะอยู่ครับคันนี้ แบตเตอรี่ก็ลูกใหม่นะครับ เบิกใหม่เลย ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงหน่อย ดับเครื่องดึงตรงนี้นะครับ นี่ ถือว่าโอเคอยู่ครับคันนี้ ไปหาไม่ใช้ ก็เดี๋ยวมาชม ตัวจริงก็ได้ครับเดี๋ยวรีวิวขับให้ดูครับ